เรามาตามข่าวสารของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันหน่อยนะครับมีรายงานล่าสุดบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยสนใจล่าตัวยอสโก กวาร์ดิโอครับหากว่าอัมริกลาปอร์ตย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก The Times นะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีแผนไล่ล่าตัวยอสโก กวาร์ดิโอครับหากทางอัมริกลาปอร์ตเนี่ยย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ต้องบอกว่าอัมริกลาปอร์ตครับมีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องเพราะกลายเป็นตัวสำรองในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแล้วก็แทบไม่มีโอกาสลงสนามเพื่อแสดงผลงานนะครับ รายงานจาก The Times ไม่รอช้าบอกว่าแมนซิตี้เล็งไปที่ยอสโก กวาร์ดิโอครับกองหลังของไลป์ซิกนะครับหากเกิดกรณีที่ลาปอร์ตย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้จะบอกว่ากรณีนี้ครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้โดยก่อนหน้านี้มีสื่อจากสเปนรายงานว่าบาร์เซโลนาแสดงความสนใจลาปอร์ตและพร้อมเข้าหานักเตะหากตัดสินใจย้ายทีมจริงๆนะครับ รายงานบอกเลยว่าแมนซิตี้ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องนี้เพราะพร้อมเปิดทางให้ลาปอร์ตย้ายทีมเพราะอาแมนเชสเตอร์ซิตี้มองไปที่ยอสโก กวาร์ดิโอมาเป็นตัวแทนนะครับ สำหรับกองหลังชาวโครเอเชียอย่างอายอสโก กวาร์ดิโอนะครับมีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องเหมือนกันโดยเฉพาะบรรดาสโมสรในอังกฤษที่ถูกโยงให้ความสนใจและพร้อมเข้าหานักเตะหลังจบฤดูกาลนี้โอ้โหต้องมาตามเลยครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับมันน่าสนุกจริงๆในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ว่าใครออกใครอยู่ใครไปใครย้ายนะครับยาวๆไปเลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของยอสโก กวาร์ดิโอก็คอมเมนต์เข้ามาได้เชลซีลิเวอร์พูลก็อยากจะได้เหมือนกันสำหรับนักเตะคนนี้นะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม